สือเล่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนมองว่า
ค่ะ
return กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ภาพที่เมื่อกี้เนี่ยเหรอใน gossip เหรอที่
ใช่
อะไรเนี่ยเหรอคะ ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรนะคะ คืออย่างที่พิมพ์บอกตลอดว่าเรายังเป็นเพื่อนกันเรายังเจอกันเรายังมีกิจกรรมทำร่วมกันไปปั่นจักรยานเป็นแก๊งไปทานข้าวกับเพื่อนๆเพราะว่าเหมือนแบบช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็เป็นเพื่อนอยู่ในเพื่อนกลุ่มๆที่รู้จักกันอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เราอาจจะไม่ได้คบหาดูใจกันเป็นแฟนแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกคบกันฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบตื่นเต้นน้อยๆลงหน่อยกับการเห็นภาพพิมกับว่านอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าถ้าในอนาคตจะมีภาพระหว่างพิมกับว่านออกมาก็อย่าไปคิดมาก
ก็อย่าเพิ่งไปตื่นเต้นกับมันมากอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าพิมก็หลายๆคนก็เหมือนแบบก็เชียร์เนอะอยากให้กลับมาคบกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ก็ ไม่พิมก็ไม่ได้ฝืนตัวเองไม่ได้กดดันอะไรตัวเองนะคะคือวันนี้เราก็แค่รู้สึกมีความสุขกับสภาพแบบนี้อยู่กับสถานะแบบนี้ฉะนั้นวันนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้แหละค่ะ
แสดงว่าโอกาสที่จะ return อาจจะ
ไม่ทราบจริงๆ
พอเจอกันทุกวันมีโอกาสที่จะเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเจอกันบ่อยๆอะค่ะมีโอกาสจะแบบว่า
ไม่ได้เจอกันทุกวัน อันนี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้
ความรู้สึกมันจะ ดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะตอนนี้
คือตอนนี้มันดีมากอะค่ะคือมันดีกว่าตอนที่เรา ดูใจกันซะอีกฉะนั้นวันนี้เนี่ยพิมก็ไม่รู้ว่าการที่กลับมาแล้วจะเป็นแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบใหม่หรือจะเป็นแบบนี้อะไรมันจะดีที่สุดแต่ว่าเอาแค่ว่าเรา happy ตรงไหนไปก่อนดีกว่าช่วงนี้
สถานะตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกันค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้พี่พิมมีคนอื่นหรือยังไงเข้ามาคุย
ก็ไม่มีนะคะทุกวันนี้คือเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในโรงละครจริงๆเลยแล้วก็นี่เดี๋ยวแบบต้องเปิดกล้องละครอีกทำหลายอย่างถ่ายซิทคอมอีกก็ฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนพยายามหาอะไรที่มันสบายใจทำมากกว่าคือถ้าเราไปกดดันแบบอย่างเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางทีมันมีมามันก็ happy แต่ว่าเวลามันทุกข์เนี่ยมันทุกข์มากฉะนั้นเราเริ่มพยายามขจัดเรื่องความทุกข์ออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้ปิดตัวเองใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ปิดแน่นอนค่ะ
พอโสดอย่างนี้แล้วมีหนุ่มๆเข้ามาหาเยอะไหมคะพี่พิม
ถามว่ามีไหมก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะอะไรค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนด้วยอะ
แต่ก็คือยังไม่ได้มองว่าเป็นใครพิเศษ
ยังไม่มองยังไม่มีค่ะ
เวลาอยู่คนเดียวเหงาบ้างไหมครับ
เหงาพี่พิมพ์เนี่ยเป็นคนขี้เหงาด้วยส่วนตัวอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะหมายถึงว่า <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยเหงามากค่ะช่วงแบบช่วงที่อยู่คนเดียวแรกๆอะไรเงี้ยก็เหงาแล้วก็ แบบแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็รู้สึกว่าบางทีความเหงามันก็สอนอะไรเราเยอะเหมือนกันค่ะ